สวัสดีครับทุกท่านนำกันแล้วกันครับผมสลับมือนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม15มาชมครับ พม่าล่อหนุ่มหมอลำซิ่งอีกหนึ่งโตครับพี่น้องครับนี่ครับนี่อีกหนึ่งโตพี่น้องครับ สีพาไปประกวดครับพี่น้องครับอันนี้จะพาไปประกวดครับ มาเบิ่งความสวยความงามครับพี่น้องครับ นี่ครับสายประกวดอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องผม <laughs> ครับผมอายุดีครับอายุอานามดีครับพี่น้องครับ อายุอานามดีครับ ต่อครับ ดูต่อครับ อายุดีครับหน้าตาสวยพี่น้องครับ ผิวพรรณดีครับเปล่งปลั่งครับ ครับผม ชมความสวยความงามกันอีกพี่น้องครับผม มารอหนุ่ม เอกชัยตุ้มมิวสิกอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับเอามาให้ พี่น้องได้ชมกันครับผม ในช่วงบรรยากาศเศร้าๆจังสี่พี่น้องครับผม ผิวพรรณดีครับ สวยครับร้อยพอดีครับพี่น้องร้อยกำลังงามครับ 2.5 ครับผม ร้อย 2.5 ครับ สวยงามอีกตัวหนึ่งครับของหนุ่มหมอลำซิ่งครับพี่น้องครับ หน้าตาครับใกล้ๆหน้าตาใกล้พี่น้องครับ แววตาสวยมากครับ แววตาสวย ขาแข้งร้อยผู้ดีครับผมร้อยผู้ดีครับ 2.5 สมส่วนดีครับพี่น้องครับ ขาแข้งครับพี่น้องครับ ศิริลาดีครับสวยงาม ครับผม หนุ่มหมอลำซิ่งครับพี่น้องครับเอามาชมเพียงเท่านี้กันละกันครับขอลาไปเพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ นะ